โพลหอการค้าไทยระบุปีนี้มีปัญหาคอร์รัปชันมากที่สุดในช่วง 3 ปี โดยเฉพาะเงินใต้โต๊ะที่เพิ่มสูงขึ้นกว่าเดิมถึง 25% ที่ต้องให้กับนักการเมืองและข้าราชการค่ะ นางสวนีไทยรุ่งโรจน์อธิการบดีฝ่ายวิจัยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นจากผู้เข้าร่วมสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ 28 จังหวัดขอนแก่นจำนวน 420 ตัวอย่างจากตัวแทนนักธุรกิจสภาหอการค้าทั่วประเทศและเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐว่ากลุ่มตัวอย่าง 62.4% ระบุว่าสถานการณ์การทุจริตคอร์รัปชันของประเทศปัจจุบันเพิ่มขึ้นกว่าช่วง 3 ปีก่อนและกว่า 79.7% ยอมรับว่าเคยจ่ายเงินพิเศษให้ข้าราชการและนักการเมืองเพื่อให้ได้สัญญาธุรกิจที่ทำกับภาครัฐโดยต้องจ่ายมากถึง 25% ของมูลค่าสัญญาที่รับงานมา นอกจากนี้ภาคธุรกิจอีกกว่า 98.4% ยังยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงและเรื่องปกติที่ภาคธุรกิจต้องจ่ายเงินเพิ่มพิเศษแก่ราชการและนักการเมืองเพื่อให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ ทั้งนี้เชื่อว่าการคอร์รัปชันมีผลกระทบแง่ลบต่อเศรษฐกิจชาติและต้องการเข้าร่วมป้องกันต่อต้านการทุจริตตามแผนยุทธศาสตร์ของหอการค้าไทยแต่อาจมีโอกาสประสบความสำเร็จน้อยสำหรับความเห็นต่อปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมส่วนใหญ่เชื่อว่าแย่ลงเมื่อเทียบกับ3 ปีก่อนโดยเฉพาะปัญหาคอร์รัปชันที่แย่ลงมากที่สุด รองลงมาเป็นปัญหาความแตกต่างของคนจนและคนรวยการก่อหนี้นอกระบบรายได้ไม่พอต่อรายจ่ายความยากจนการเอื้อเฟื้อในสังคมการศึกษาส่วนปัญหาที่ยังเป็นเหมือนเดิมได้แก่ความเป็นอยู่ของคนในประเทศการหางานการเข้าถึงแหล่งเงินทุนนโยบายให้ความช่วยเหลือจากรัฐและที่สำคัญไม่มีปัญหาใดที่ดีขึ้นเลยส่วนความคิดเห็นต่อภาวะเศรษฐกิจไทยปี 2554 มองว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้าขยายตัว 3.1 ถึง 4.0% โดยปัญหาที่กระทบอันดับแรกคือความไม่แน่นอนทางการเมืองรองลงมาความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจราคาน้ำมันส่วนปัญหาที่กระทบต่อธุรกิจอันดับแรกคือความไม่แน่นอนทางการเมืองรองลงมาเป็นราคาน้ำมันและภาวะเศรษฐกิจภายในประเทศค่ะ